ท่านพุทธศาสนิกชนทั้งหลายและบรรดาเพื่อนมิสูจน์สมเนณรทั้งหลายวันนี้ก็อยมาคุยกันเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้าแต่ความจริงร่างกายผมมันก็แย่วันนี้เป็นวันที่21่กุมภาพันธ์สองพั่ความจริงหยุดบันทึกเสียงมานานร่างกายไม่ดี แ้่แถมวันนี้มันก็ยังไม่ดีไม่ดีตลอดมาก็เลยลำคาญร,ร่างกายแต่ว่าเสมหามันก็มากเป็นไข้ก็ปิ่นก็ช่างมันค่อยมานานงานไม่มีผลร่างกายไม่ดีก็เลยวันนี้แกล้งใช้ให้มันตายไปซะเลยในเมื่อมันไม่ดีก็อย่าคุบม,มันไว้ทําไมเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้านี่เป็นอย่างนี้ พ่าเวลานี้ดินงข่าวก็บอกมีพระบางวัดแต่ในว่าในวัดนั้นจะเป็นทุกองค์หรือเปล่าเนี่ยผมก็ไม่ทราบเ <c oughs> <c oughs> วลาที่ญาติโยงพุทธบริษัทไปหาก็บอกไปงานศพออกมาพูดสององค์สามองค์ก็โจมตีเรื่องเชื่อนในมงน้ำมนต์เป็นต้นผมว่าพระเราทำอย่างนั้นมันก็ไม่ถูก ต้องศึกษากำลังใจคนเสก่อนกำลังใจของคนอยู่ระดับไหนแล้วก็น้ำมนเนี่ยมันไร้ผลหรือเปล่าไอ้ที่เขามีผลมันก็มีที่ทำมันเลอะเลาะ,ะเธอไร้ผลก็มี <c oughs> กรวมความว่าคนติน้ำมนก็ถือว่าเป็นคนที่มีความไม่รอบคอบ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่ติคนนินทาคนกล่าวร้ายใส่สีของคนองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงกล่าวว่าผู้นั้นยังไม่เข้าถึงสกเก็ความดีของพระองค์ที่พระองค์ทรงสั่งสอนเพราะเป็นปุิป,ปีิเลสด <c oughs> ะนั้นขอบรรดาท่านทั้งหลายที่ฟังอยู่ที่นี่เลิกนินทาคนเสีย ถ้าเรายัางนินทาคนมากเพียงเราเราก็เลวมากเพียงนั้นถ้าเราเลิกนินทาคนเราก็เป็นคนดีเพราะคนนินทาคนไม่ใช่คนดีเป็นคนเลวเป็นคนคบกิเลสคือความเศร้าหมอง,องจิตกก็รวมความว่าอารมณ์จิตชั่วนั่นเองผมจะนำเรื่องน้ำมนต์ของพระพุทธเจ้ามาเล่าสู่ท่านฟังในพระธรรมบทภาคที่เจ็ด ท่านกล่าวว่าเป็นบุพกรรมของพระองค์เป็นเรื่องบุพกรรมของพระพุทธเจ้าเองพระพุทธเจ้าทรงสั่งให้พระอานนท์ทำน้ำมนต์จะได้รู้กันว่าการทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าก็ทรงสั่งให้พระอาน,นนท์ทำและพระอานนท์เป็นพุทธอนุชาด้วยเป็นน้องชายแลก้ก็เป็นพุธอุปถักเป็นพระอุปถัมภ์มันก็เงาตามตัวของพระพุทธเจ้า ถ้าน้ำมนต์ไม่ดีถ้าพระอนนท์ไปทำเข้าพระพุทธเจ้าต้องเล่นงานแน่แต่ถ้าว่าในเรื่องนี้คาถาทำน้ำมนต์พระพุทธเจ้าให้พระอนนท์บอกให้พระอนนท์ศึกษาเมื่อพระอนนท์เรียนไปแล้วก็ไปทำน้ำมนต์ก็เป็นอันว่าคนที่ด่าคนทำน,น้ำมนต์ก็ถือว่าคนนั้นด่าพระพุทธเจ้าโดยคนที่ด่าพระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าทรงปราบ โซนตัดว่าไม่ใช่สาวกของพระองค์คําว่าสาวกแปลหมายถึงผู้รับฟังคือคนไม่ใช่คนของพระพุทธเจ้านั่นเองถือว่าเป็นคนเขนเดรถ,ถีวันนี้พ่ออาจจะพูดแรงไปนิดหนึ่งก็น้องขอภัยพูดให้พวกเราสู่กันฟัง็น,เ,นเรื่องภายในจะสุมสี่สุมห้าพูดทรงเดชไปมันจะลงนรกท่านที่ปฏิบัติไปกรรมาฐานได้แล้วไปดูสิบ้าง ว่าคนที่พูดไม่ดูเหนือดูใต้ประเภทนี้เขาไปอยู่คุ้มไหนกันเนื้อความก็มีว่าสมเด็จพระผู้มีพระภาเจ้าเมื่อประทับอยู่ในพระเชตวันทรงปราบบุพกรรมของพระองค์เองยังในทรงตัดวัรรมันเทสนานิว่ามัตตาสุขะปริจาคาเป็นต้น เนื้อความก็มียว่าในสมัยหนึ่งในเมืองไพศสรีซึ่งมีอาณาจักรติดต่อกับเมืองเมืองของกรุงรัชย์คฤมหานครเวลานั้นเมืองไพศสรีเกิดโรคร้ายเกิดขึ้นโรคอันดับแรกก็คือความแล้งฝนไม่ตกต้องตามดูกาลแล้วก็เกิดโรคคนก็อด โรคก,ก็ามากร้อนก็ร้อนความจริงเมืองภัยสาลีกับเมืองราชคฤห์นี่อยู่ใกล้กันเขตนี้ถ้าร้อนก็ร้อนหน่าดูอย่างพวกเราเราผมไปมแล้วทนก็ไม่ไหวก็เป็นว่าคนก็เจ็บป่วยตายกัเป็นแถวๆอันดับแรกโรคก็เกิดก่อนให้ความไข้มีเข้ามาร่างกายสุดโทมอากาศไม่ดี โรคอื่นก็เข้ามาแทรกนานาเข้าอายุอาหิวาตจกะโรคโคมาเมื่ออายุอาหิวาตจกะโรคนี้เขาบรรดาญาโยงพุทธบริษัทอาหินี่ก็แปลว่างูวาตะนี่ก็แปลว่าลมไอโรคะเขาแปลว่าอาการเสียดแทงอาการเสียดแทงที่เกิดจากลมลมนี่มีพิษเหมือนงูเขาว่าอย่างนั้นคือเป็นแล้วมันตายเร็วจำไม่ได้นะ คำว่าไอฮิวาแต่กโรคนี่ก็แปลว่าโรคหรืออาการเสียดแทงมาจากลมลมที่มีพิษแมงพิษแมงโงูฉะนั้นคนที่เป็นโรคอหิวาตายเร็วมันก็ถูกพิษงูก,กัดเวลานั่นการแพทยก,ก็ดีแต่ได้ว,ว่ามันก็ไม่ทันทั้งวาระที่คนจะตายเขาตายเกลื่อนกระดาบ เมือ่อฮิวาร์เกโรคมาตายกันเกลื่อนฝังก็ไม่ค่อยจะทันทิ้งศดหมักหมมกันโรคอื่นก็เข้ามาแทรกพวกอมนุษย์คือพวกอสุรกายบ้างพวกเปรตบ้างพวกอะไรบ้างก็เข้ามายืยอะแยศพกินก็หมักหมมก,กันมากคนตายหนักอาการตายเมื่อมาอย่างนั้นเข้าจริงๆบรรดาชาวบ้านเขาก็าโทษพระราชาความจริงพระราชาในปิงกระโถนท้องพระโรงจริงๆ ท่านก็อยู่เฉยๆที่ก็ทําความดีทุกอย่างแต่ว่าชาวบ้านก็โทษว่าเจ็ดราชการมาแล้วไม่เคยมีโลกอย่างนี้เลยแต่มาราชการนี้เป็นราชการที่ 8. แปด่นหมายความความจริงเขาสืบเขาเขาปกครองราชสมบัติเป็นเป็นพระราชามาถึงเจ็ดพันองค์มั้งมันมันมากด้วยกันนะี่นะ ผมก็ไม่รู้กี่องค์ที่เจียจํามานับว่าเป็นพันพันองค์ในเมืองนี้เขาไม่มีการปฏิวัติรัฐบา,ารบ้านเมืองก็มีความสุขแต่ว่าคนเขาทราบว่าสมัยเจ็ดจังเดตติตการที่หนึ่งถึงเจ็ดในช่วงหลังนี้ไม่เคยมีโรคร้ายแบบนี้ แต่ว่าพอราชการที่แปเข้ามาโรคหนักจริงๆเขาก็เลยโทษพระราชาว่าพระราชาไม่ทรงธรรมพระราชาทั้งกว่าดีแสนดีจึงประชุมอวมัยข่าราชบริพารปรหิตคนที่มีความรู้ต่างๆให้สอบสวนสืบส,วน,สวนความประพฤติของพระองค์ว่าความประพฤติของพระองค์นี่มันไม่ดีตรงไหนบ้างบกพร่องตรงไหนบ้างคอยชี้แจงออกมา ถ้ามีอะไรไม่ดีก็ทรงยอมรับผิดบรรดาประชาชน,น้ังหลายเหล่านั้นก็พิจารณากันแล้วเห็นว่าพระองค์ทรงทำดีทุกอย่างอยู่ในสินนธรรมทุกอย่างแต่บองเวลานั้นโลกเกิดสามรายการคือหนึ่งภัยเกิดจากอาหารอาหารที่หาได้ยากมันแรงจะไม่มีอะไรจะกินเหมือนกับปีสองพันห้าร้อี่สิบเอ็ดของเรา สองภัยเกิดจากอมนุษย์คือพวกผีพวกเปรตพวกสรากายและภัยเกิดจากโรคโรคท่ไม่เกิดขึ้นเพราะอากาศไม่ดีในเมื่อทุกคนเห็นว่าพระราชาดีก็กราบทูลใน,นทรงทราบว่าความผิดของพระองค์ไม่มีพจิจาค่าพระองค์จึงได้ปรึกษาว่าถ้าอย่างนั้นจะทํำยังไงดีเอายังไงกันแน่โรคจึงจะบรรเทา บรรดาลูกศิษย์ของอาจารย์นาหกพวกเดรธีก็บอกว่าถ้าเป็นนําอาจารย์นาหกมาอาจารย์นาหกมีฤทธิ์มากมีบุญญาธิการมากโรคอย่างนี้จะหายแต่ได้ว่าในเวลานั้นสมเด็จพระสัมมา,าสัมพุทธเจ้าทรงอัตบติขึ้นในโลกใหม่ๆเป็นนั้นหมายความใหม่เอี่ยมเลยเข้าไปอยู่ในพระเชตวันมหาวิหาร ไยกว่าเห็นจะไปปั้นมันหนึ่งปีเห็นจะไม่ครบดีเป็นเวลาจจนที่จะเข้าพรรษานหมายว่าถึงปีที่สองมันรู้เอาไปเสดสัสมาธัมพธิญาณเข้ามาเป็นปีที่สองก็มีคนที่ทราบข่าวพระพุทธเจ้าบอกว่าเวลานี้พระพุทธเจ้าทรงบัติเกณนแล้วในโลกขอให้ไปนิมนต์พระพุทธเจ้ามาที่นี่โรคไข้ไข้เจ็บมันจะหาย ภัยอันตรายต่างๆจะหมดไปในที่ประชุมลงมติเป็นเอกฉันเพาเห็นด้วยอาจารย์ทั้งหกที่มีมานานแล้วโรคมันก็มีแต่ว่าสมเด็จพระจินสีคือพระพุทธเจ้าเราใฝ่ฝันกันมานานใครๆก็พูดถึงพระพุทธเจ้าแต่ไม่เคยพบพระพุทธเจ้าจริงๆสักทีเวลานี้พบพระพุทธเจ้าจริง ขณะที่ปรึกษากันอยู่นั่นก็มีเจ้าฤฉวีองค์หนึ่งท่านประทับอยู่ด้วยพระเจ้าฤฉวีองค์นี้ไปฟังเทศพระพุทธเจ้าพร้อมกับพระเจ้าพิมิสารในวันที่องค์สมเด็จพระพิทัมาเข้ามากรุงราชฤา์เป็นครั้งแรกและเวลานั้นพระเจ้าพิมิสารกับบรรดาบริษัทเป็นประสูดาบันกันเป็นแถว,แถว ท่านเจ้าลิชวีองค์นี้ก็เป็นประสูดาบันด้วยในเมื่อเขาพูดถึงพระพุทธเจ้าท่านก็ทรงยืนยันพระพุทธเจ้ามีความดีจริงถ้าพระพุทธเจ้ามาในที่นี้โรคภัยมันจะหายความจริงโรคร้ายที่เบียดเบียนร่างกายมันเป็นของธรรมดามันเป็นโรคมาใหม่แต่โรคร้ายที่สุดที่ระจําใจคือความเลวของจิตมันจะหายไปด้วย ทุกคนก็ตัดสินใจว่าถ้าอย่างนั้นต้องให้พระเจ้าลิชวีองน์นี้กับลูกชายเขาบรหิตไปนิมนต์พระพุทธเจ้าที่กรุงราชคกิดมาานครเมื่อท่านรับอนุมัติเขาส่งไปแล้วจึงเข้าไปเฝ้าพระเจ้าพิมิสารความจริงท่านเป็นเพื่อนกันเอาเครื่องบรรณาการไปมอบให้แก่พระ,ระเจ้าพิมิสารประถววย มีเาบอกว่ามีความต้องการอยากจะได้พระพุทธเจ้าไปสงเคราะห์ที่เมืองไผ่สรีเพราเวลานี้คนตายกันมากครับผมฟังก็ไม่ทันเ้าก็ไม่ทันมันตายก็เป็นเหมือนโรคาตตายอย่างนี้นะครับผมเคยเจอมัาหลายสมัยในชีวิตผมนน่ากลัวจริงๆบางทีคนเข้ามาลงที่วัด ไอ้คนเอาลงจะไปใส่ศพไม่ทันจะเาลงไปเข้ามาส่งข่าวตายแล้ววันตายสี่ห้าคนเฉพาะในเขตนั้นทำอย่างนี้พระในวัดหนาวกันเปแถวแถวนี่เหลอครับอย่าประมาทจะบอกสมัยไหนหมอเก่งนั่นสมัยนั้นหมอเก่งๆโรคชะหมอตายเป็นแถวๆ รวมความว่าพระเจ้าพิมพิสัยก็บอกว่าพระพุทธเจ้าเนี่ยไม่ได้อยู่ในอำนาจของผมผมเองก็ปร็รลกสิทธ์พระพุทธเจ้าพูดภาษาทไทยเนะยพระพุทธเจ้าจะ,สะเสด็จไปหรือไม่เสด็จไปเป็นเรื่องของท่านที่เข้าไปกราบทูลเองเจ้าเครื่องบรรณาการเครื่องกำนันอะไรก็ตามเครื่องกำนันเครื่องผู้เย่บ้านมาให้เนี่ยผมรับไม่ได้ทางที่ดีก็ปฏิมนเอง มันจะพระเจ้าฤฉษีก็ลูกชายเขาบรหิิก็ไปกราบทูลองค์สมเด็จไปจฉมใจให้พระทรงพระปรมศาษสันดาหให้ทรงทราบนี่มันยังไม่สบายลิ้นยังไม่เป็นเรื่องไม่สบายมากกว่านี้ก็พูดไปอย่างนั้นมันอยากไม่สบายพูดมันตายไปซะเลยถ้าตายในธรรมไม่เป็นไร พระพุทธเจ้าทรงทราบพ,พิจารณาดูตามด้วยอำนาจพุทธิยาณก็ทรงทราบว่าถ้าตถาคตไปที่นั่นถ้าเราไปที่นั่นนึกในใจนะไปถึงแล้วฝนจะตกหนักจะชะสิ่งโสโครกทั้งหมดให้ไหลลงแม่น้ำคงคาความเสือายของพื้นที่จะเกิดขึ้นหนึ่งโรคจะบางเพราะความสกปรกหาเริ่มหายไป แล้วก็บริการที่สองทาระฟันแดงวตัตมะิทตสนารัตนสูตรคือยานีทภูตาในใจิตตำนานผลจะเกิดมหันเป็นมหันให้คนเข้าถึงว่าไตรสนราคมอู่ในสินห้าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบจะมีความสุขกันขื้นหนึ่งไม่เบียดเบียนกันโดยทางกายไม่ฆ่ากันบ้างไม่เบียดเบียนไม่ทำร้ายร่างกายกันบ้าง ไม่ลักไม่ขโมยกันไม่แย่งคนรักกันไม่โกหกมดเท็จไม่พูดสอไม่พูดคำหยาบไม่พูดสอเสียดเพื่อเจือเลี้ยวไหลม่นินทาชาวบ้านแล้วก็ไม่เมาเกินไปอันนี้โลกเมืองไพยารีจะมีความสุขขึ้นกว่าเดิมแต่ว่าจะให้หมดไปทีเดียวไม่ได้เพราะความเลวของคนมันมีอยู่ดูแต่สมัยนี้เถอะ เรียว่าแต่ทงคนนุ่งกางเกงแต่คนนุ่งสบงมันยังเร็วเมื่อพระพุทธเจ้าทรงทราบเดิมหนาพพุทธญาณก็ทรงรับวัตถาคตจะไปต่อมาเมื่อพระเจ้าเป็นสารทรงทราบก็ข้าไปกราบทูลถามองค์สมเด็จไปจอมไตรว่าจะ,สะเสด็จไปเมืองไพยสาลีหรือพระพุทธเดียวข่าพระพุทธเจ้าก็ทรงตัดว่าไปตถาคตจะไปสงเคราะห์ แต่ว่าจะไปไม่นานจะต้องกลับมาเข้าพรรษาที่พระเวรวันเวลานี้ก็เหลือเวลาไม่กี่วันแค่สิบวันก,กว่าจะเข้า,า,า,าพรรษาพระเจ้าพิมพสารเนี่ยกล่าวถึงว่าก่อนที่พระองค์จะเสด็จไปรอเข้าพื้นเจ้าก่อนคอยปรับพื้นที่ให้ดีซะก่อนพื้นที่ยังไม่ราบเรียบจึงได้ทรงสั่งให้พนักงานปรับพื้นที่ให้เรียบ เดินสะดวกสะดวกสำหรับพระพุทธเจาววา้ากัมารดาประสงฆ์ห้าร้อยรูประยะเวลาทางสิ้นทางไกลห้าโย์แล้วก็จัดดอกไม้ห้าสีโรยปลายนิี่ทางสูงแค่เขา่าเป็นการบูชาพระพุทธเจ้าเมื่อเสร็จแล้วก็กราบทูลให้เสด็จพระพุทธดำเนิน เวลานั้นพระพุทธเจ้าสเสด็จจินจเอาร่มเอาฉัดสองชั้นกั้นให้พระพุทธเจ้าฉัดชั้นเดียวกั้นให้พระสงห้าร้อยรูปคือหนึ่งรูปหนึ่งองค์ต่อฉัดหนึ่งอันแล้วหลังจากนั้นไปถึงแม่น้ําแล้วต้องข้าวฟาก็เรือสองลำเข้ามาเทียบกันทําเป็นเรือกันยาประประดับประดาและสวยสดจนงาม เวลาที่เรือถอยออกไปสําหรับพระพุทธเจ้าเรือพระเจ้านะเรือต้องใช้มาก500ห้าร้อยองค์เรือของพระพุทธเจ้านี่ประดับประดาสวยงามพระเจ้าวิาริสันไปส่งเรือถึงน้ําแค่คอเรือถอยไปเที่ยเดินตามเรือไปมือปนมไปไหวพระพุทธเจ้าลงทั้งเครื่องทรงไม่จีมีจ้พระเขามา น้าแค่คอก็กราบทูลพระเจ้าว่าถ้าพระองค์ยังไม่เสด็จกลับเพียงใดข้าพระพุทธเจ้าก็จะคอยพระองค์อยู่ที่นี่จนกว่าจะเสด็จกลับพระพุทธเจ้าก็ทรงเสด็จไปทางเรือซึ่งระยะทางสามโย์แล้วก็จึงขึ้นฝั่งทั้งฝั่งน้นก็ไม่การมาทราบข่าวว่าพระเจ้าปิปิสารทําอย่างนั้นราชาเมืองไพศา,าลีก็ลงมารับแค่คอเหมือนกันน้ําแค่คอเหมือนกัน จัดที่ให้เรียบเป็นทางระยะสามโยต์ถึงเมืองแล้วก็เอาดอกไม้โปรยปลายเช่นเดียวกันเรียกว่าถนนจัดหนักของพระพุทธเจ้าฝั่งนี้จัดฉัดสองชั้นฝั่งโน้นจัดฉัดสี่ชั้นรับพระพุทธเจ้าฝั่งพระเจ้าปิชิมีสารจัดฉัดหนึ่งชั้นกั้นให้แก่บรรดาพระสง์ฉัดคือร่มและชัดตังบวรร่มแต่ฝั่งโน้นเอาร่มสองชั้น ฝั่งนี้ร่มหมน,นึ่งชั้นท้าไม่เกินกันพอพระพุทธเจ้าทรงเหยียบพื้นดินฝั่งนนข้เมืองไผ่สรีมหาเมฆใหญ่ตั้งขึ้นฝนตกหนักไม่ลืมหูลืมตานับเป็นชั่วโมงชั่วโมงนาบางแห่งน้ําท่วมแค่เข่าบ้างบางหงน้บางแห่งน้ําท่วมแค่อกน้ําก็พัดพาเอาสิ่งโสโครกต่างลงในแม่น้าําคงคา ทำให้บ้านเมืองสะอาดขึ้นมาเยอะไอสิ่งปริกลูลพวโภชกศทก้งหลายเหล่านั้นก็หล่นไหลลงมาในแม่น้ำของขาหมดส่วนเลอะเทอะต,ต่างๆก็แล้วมาตามพื้นดินก็สะอาดความชุ่มชื่นกับปรากฏคนก็เริ่มมีความสบายเพราะฝนไม่ตกมานานครั้นเมื่อองค์สมเด็จพระบิดาจัมมานสมเด็จทอดไปในเขตเมืองไพรชาลี <c oughs> เข้าไปในเขตพระราชฐานแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเรียกพระอนุอนว่านันทะดูก่อนอนุนจนนุม,มานี่เธอจงเรียนรัตนสูตรรัตนสูตรคือบทยานีทะโพตาเรียนรัตนสูตรอันนี้ไปแล้วก็ไปเดินไปบริกรรมรอบๆรอบรอเขตของเมืองไัยาลีทั้งสี่ทิศ ถ้าอนนเรียนรัตนสูตรแล้วหลังจากนั้นก็อาบายเขาองค์สมเด็จพระบัีิตแก้วอบายเขาพระเจ้าใส่น้ําเห็นไหมเริ่มทําน้ำมนต์มีธีทํานำมนต์ของพระนนก็คือหนึ่งอารัธนาบร,รมีเขาพระเจ้าสามสิบทัดคือบร,รมีปกติที่เรกบรมีเ,ยเฉยๆสิบทัศอุปบาบรมีสิบทัด ปรมัตถบรมีสิทธัศนล้วก็มหาความดีของพระเจ้าอีกอันหนึ่งคือมหาบริจาคห้าปริการนั้นก็จริยาสามประการคือโลกตถจริยาซึ่งพระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่โลกยาตถาจริยาที่พระพุทธเจ้าทรงประพฤติให้เป็นประโยชน์แก่ปัญญา พุทธตาจริยาทรงพุทธประโยชน์ในฐานะที่เป็นพระพุทธเจ้าคือสอนคนให้มรุมาผลและการรัตนาความดีของสมเด็จจินสีในการก้าวลงสู่เื่อขันในภพที่สุดคือชาติสุดท้ายและการความดีของการประสูติความดีในการสเสด็จออกมาหาพระเนสกร,รมของพระพุทธเจา้าและพระเจ้าทรงทําความเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนถึงหกปี ต่อมาความดีของพระองค์บารมีช่วยชำระมารตนหลอดที่อารัตนาความดีที่แทงตลอดพระสัพพัญญติยานเหนือบันลังพระโผเป็นพระพุทธเจ้าเพ็นอรหันต์การยังธรรมจักรการที่พระพุทธเจ้าทรงแสดงธรรมจักรให้เป็นไปกับปัญญัคีหรือศีลห้าเป็นไปในโลกและก็อรัตนาโลโุตระโลกุตระธรรมก้าวไปการคือมรสี่ผลสีนิพานหนึ่ง ได้ก็โศดาปริมักสกิทาคามิมักอนาคามิมักอนาหัตตมักพระโศนาธิปฏิผลพระสกิทาคามีผลอนาคามีผลอนาตผลแล้วก็มีพ่านอีกหนึ่งเป็นเก้าหลังจากอารัธนาบารมีทั้งหมดเจ็ดพระนนก็เข้าไปยังเขตของเมืองในพนะนครเที่ยวทำพระบริษคือสวตรยาณีตะปูตาฮะเรื่อยไป ในกำแพงทั้งสามด้านือเดินกำแพงสามด้านตลอดสามยามในดาตรีนั้นเดินไปเดินมาเกี่ยสวดรัตนสูตรญา,านีถาตถพะภูตานิสมาขตานิวายาตะท่านรู้แล้วท่านบอกว่าเมื่อพระนนท์ใช้ศัพท์คําว่ายังกินจิตเท่านั้นเป็นต้นเป็นน้นว่าพระเทระกล่าวเท่านั้นน้าที่สาดท่านก็สาดตามไปด้วยธนมนเนี่ย ย่าลืล้อพระธนโมธนบทนี้นะก็ศาสตร์น้ำขึ้นไปเบื้องบนน้ำขึ้นไปลอยขึ้นบื้างบนตกลกงมาตกลงก็มอ่อมก็ม่องว่ามานุษย์ทั้งหลายคือเปรตสุรกายเป็นต้นพวกนั้นทนไม่ไหววิ่งกันพล่านไปหมด้บ่อยจำเดิมโดกยการกล่าววยคาถาว่ายานีทัพูตานี่เป็นต้นหยาดน้ำเป็นราวก็ว่า เธอเชื่อชดาพุ่งขึ้นบรรากาศแล้วตกลงมาเบื้องบนตกลงมาบนหัวของมันดามนุษย์ทั้งหลายผู้ป่วยบรรดาคนป่วยทั้งหลายหายโรคทันทีทันใดน,นั่นเองเห็นไหมละ่ะแล้วก็ลุกขึ้นวาดล้อมพระเถระหนังสือทั้งบางนี้นะท่านบอกว่าจำเดิมเต่บ,บทว่ายังกินจิเป็นต้น อันะเทระกาดแล้วบรรดาอมนุษย์คือพวกเปรตอสุรกายสัมภเวสีทั้งหลายถูกมนตน้ำกระทบแล้วทนไม่ไหววิ่งหนีกันพล่านไปก่อนที่อาศัยที่ที่กองอยากเยี่ยกวดีที่ส่วนแห่งฟ้าเองเป็นต้นกวดีกน็นหนีหนีไปแล้วโดยประตูออกประตูนั้นบ้างประตูนี้ถ้าที่มีประตู นั่นบอกบรนดาประตูทั้งหลายไม่มีช่องว่างเลยพวกนี้มันดันกันหมดเบียดกันออกไปบรรดาอมนุษย์ทั้งหลายเหล่านั้นเมื่อมาได้โอกาสก็ทำลายกำแพงหนีไปมาหาชนประพรมทองพระโรงในถ้ำกลางเห็งมณครด้วยของหอมต่างๆแล้วก็ผูกผ้พาปิดดานอนวิจิตกด้วยทองคำเป็นต้น ตกแต่งพุทธาฏนำสเสดเ็สสมเด็จพวกรมโลกก็น่าสเสด็จเข้าไปแม้วันนี้ไม่ทันจะถึงไหนนาฬิกากรีกซึก่อนเลยไม่พูดอะไรกันเวันหมดแล้วที่จะหมดกเขาบอกว่าเรื่องน้ำมนต์นี่ไม่ใช่เรื่องเหลวไหลถ้าทำถูกอาศัยบาร,รมีพระองค์สมเด็จไปจอมใจมีผลมากอารบันดาเพื่อนพินสสมณีน,นังหลายเวลาหมดแล้วขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคล สมบูรณ์พุนผลจงมีแดบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนและเพื่อนพิสศษสมบูรณ์พรับฟังทุกท่านสวัสดี